กาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คงจะต้องรอล็อตล็อตใหญ่ที่จะเข้ามาประมาณเดือนมิถุนายนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อย่างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หรือว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ตอนนี้ที่มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มของผู้สูงอายุด้วยเนี่ยนะคะเขาก็มีการประชาสัมพันธ์มานะคะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปศูนย์บริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จะมีวัคซีนบริการเฉพาะ sinovac เท่านั้นนะคะเพราะก็น่าจะรอการจัดสรรแอสตราเซเนกาจากล็อตใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาซึ่งสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่มีการไปลงทะเบียนกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เอาไว้ถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่าท่าน อยากจะฉีดแอสตราเซเนกามากกว่าเนี่ยทางโรงพยาบาลก็บอกไม่มีปัญหาค่ะท่านสามารถที่จะเลื่อนวันฉีดวัคซีนของท่านไปก่อนก็ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะแล้วถ้าหากว่าวัคซีนแอสตราเซเนกามาเพิ่มจัดสรรให้กับโรงพยาบาลเมื่อไหร่โรงพยาบาลจะมีการประชาสัมพันธ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามวัคซีน sinovac นั้นโรงพยาบาลบอกว่าสามารถที่จะฉีดให้กับคนอายุ หกสิบ ปีได้ด้วยเช่นเดียวกัน
คือถ้าไม่รอก็ฉีด sinovac
ค่ะ
ถ้ารอแอสตราเซเนกาก็ประสานไปเลื่อนเขานะครับ
ค่ะค่ะ
เลื่อนคิวกันตรงนี้